ไปลงไป ลงไป ลงไป เออ
อ่างอากุชิ สวงอาบน้ำอ่างอากุชิ
อาบลูก อาบ อ่ะ ทำไมต้องให้แม่อาบให้อ่ะฮะ อาบลงไป น้ำมันน้อยไปเปล่าลูก
ก็หนูอาบข้างบนไม่ได้อ่ะแม่
ฮะ อ่ะลงไป ลงไปลูก ลงไป อ่ะ มา ไหนอ่ะ อ่ะ มา ลง
ลงอีกแล้วลงอีกแล้วสะใจยังไม่สะใจ
ลงไปลูก ลงไป ลงไป ลงไปสิลูก ลงให้สองขาเลย
กลัวจม
ขาเนี้ย ขาเนี้ยลงไปเด็
กลัวจม
ฮะ ตัวอะไรนักหนาฮะ ฮะ อ่ะ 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 อ่ะ
ชอบนะ
อ่ะ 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 อ่ะ
ปีนไม่ขึ้นแล้ว สะบัดปีนไม่ขึ้นแล้ว
ลงไป ลงไปนู่น ลงไป ลงไป โอ้ ไหวไหมเนี่ย อ่ะ ลงอีก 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 ลง ลงไป นี่ นี่ ลงไป ลงไป ลง ลง
แม่ล้างรักแร้ด้วย
ลงอีก ลง ลง อาบอีก นั่นแหละ อีก ลงไป เออ พอยัง พอยัง ลงไปอีก ลงไป อาบอีก อาบอีก เออ อีก อีก ลงไปแค่นั้นน่ะ พอยัง เอาอีกไหม อ่ะ แม่มันอาบไปด้วย อ่ะ ไม่เอาละ
พอละ
พอละ อ่ะ อ่ะ เอาเปล่า
สุดหล่อเลย
อ่ะ ลง ลงไป เออ สองขาสิลูกเอ้ย
กลัวจม
แหยงแหยง
กลัวจม
ไปหากุ้งกุ้ง ไป ไปหากุ้งกุ้ง ไปหากุ้งกุ้ง นู่น กุ้งกุ้ง ไป ไปอยู่กับกุ้งกุ้ง พอแล้ว พอ พอ ไปหากุ้งกุ้ง ไป ตากแดด ไปนู่น กุ้งกุ้ง ไป
ยังไม่จับ
นู่น กุ้งกุ้ง ไปหากุ้งกุ้ง ไป
เดินมามันก็หนี
โอ้ แว่นตรงแว่นตาหมด